หลังจากนางสรารัตน์หรือแอมถูกจับกุมตัวเมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดีนี้ยังคงร่วมกันสืบสวนสอบสวนขยายผลอย่างต่อเนื่องเพื่อหาพยานหลักฐานความเชื่อมโยงของแต่ละคดีที่นางสรารัตน์เข้าไปมีส่วนพัวพันหรือเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตปริศนาของเหยื่อทั้ง 13 รายและเหยื่อที่ถูกวางยาแต่รอดชีวิตมาได้อีก1รายจนกระทั่งเมื่อ 1-2 วันที่ผ่านมาได้พบเบาะแสสำคัญทำให้เชื่อว่าจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดน่าจะมียอดตัวเลขมากกว่า 13 ราย เพราะจากการสอบเส้นทางการเงินตั้งแต่ปี 2564 จนถึงปัจจุบันมีบุคคลจำนวนมากโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของนางสรารัตน์ตั้งแต่หลักหมื่นบาทไปจนถึงหลักแสนบาท ซึ่งจุดที่ทำให้เจ้าหน้าที่ให้ความสนใจมากเป็นพิเศษเกี่ยวกับความผิดปกตินี้คือบุคคลที่ปรากฏรายชื่อเคยโอนเงินให้นางสรารัตน์เหล่านี้จำนวนประมาณ 18-20 คนได้เสียชีวิตลงหลังจากที่มีการโอนเงินให้นางสรารัตน์ได้ไม่นาน ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบให้แน่ชัดว่าผู้เสียชีวิตรายใหม่ประมาณ 5-7 รายที่เพิ่งตรวจพบเจอเหล่านี้เสียชีวิตด้วยสาเหตุใดและมีนางสรารัตน์เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ จากแนวทางการสืบสวนหลังจากที่นางสรารัตน์ลงมือฆ่าเหยื่อก็จะรีบทำลายหลักฐานอำพรางคดีให้ยากต่อการแกะรอยสอดคล้องกับพยานวัตถุโทรศัพท์มือถือของผู้ตายที่ตรวจยึดได้จากนางสรารัตน์ ที่มักติดต่อเหยื่อผ่านแอปพลิเคชันมากกว่าการโทรพูดคุย ล่าสุดนายระพีชำนาญเรือผู้ประสานงานเหยื่อคดีแอมไซยาไนด์เข้าพบพนักงานสอบสวนกองปราบปรามในคดีก้อยที่เสียชีวิตเมื่อวันที่ 14 เมษายนบริเวณริมน้ำอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเพื่อให้ข้อมูลคดีดังกล่าว และมอบหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดเพื่อมัดแอมไซยาไนด์พร้อมเผยมีญาติเหยื่อในพื้นที่จังหวัดนครปฐมติดต่อมาอีก2รายและยืนยันไม่กลัวถูกฟ้องดำเนินคดีกลับข้อหาหมิ่นประมาทเพราะทำงานประโยชน์เพื่อสังคมก่อนเตรียมยื่นข้อมูลให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในสัปดาห์หน้าขณะเดียวกันกองปราบเตรียมเชิญบุคลากรทางการแพทย์ให้ข้อมูลพรุ่งนี้ 30 เมษายนเพื่อเร่งขยายผลเครือข่ายรับจำนำรถ โดยพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการกองปราบระบุยอด 14 รายชื่อเหยื่อถูกนำเข้าประกอบสำนวนคดีฆาตกรรมแล้ว นอกจากเชิญนายระพีมาให้ข้อมูลทางกองปราบยังได้เชิญตัวนางสาวนกมาให้ปากคำเป็นการมาในฐานะพยานเพื่อสอบถามประเด็นข้อสงสัยถึงพฤติกรรมโดยรวมของนางสลารัตน์รวมไปถึงข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับกลุ่มวงแชร์จำนวนมากที่นางสลารัตน์เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง จากพยานวัตถุประจักษ์พยานหลักฐานรวมไปถึงพยานแวดล้อมที่บอกเล่าพฤติกรรมผู้ต้องหามูลเหตุแรงจูงใจที่ปรากฏขึ้นนั้นล้วนสอดคล้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อรูปคดีช่วยเพิ่มน้ำหนักให้สามารถเรียงร้อยเรื่องราวแต่ละคดีเชื่อมโยงถึงกันได้เป็นอย่างดี